รางวัลขวัญใจนะคะเราจะนับจากดอกกุหลาบที่น้องได้รับนะคะใครได้
ย ครับ ใช่แล้ว
มากที่สุดจะ
เดี๋ยวนี้ลูก
ได้รับรางวัลมูลค่า
นะ
1,500 บาทค่ะ
500 บาทครับเอาเลยฮะ อยากได้ อยากจะให้คนไหนอะไรยังไง ล็อกไปเลย
ตอนนี้
ล็อกไปเลย
เตรียมเลยนะคะ
เตรียมเลยเตรียมเลย
ดอกไม้มีจำหน่ายอยู่ทางด้านหลังซ้ายมือของทุกท่านนะคะ
ดอกไม้ใช่แล้วเรานับเฉพาะดอกกุหลาบนะฮะดอกกุหลาบนะฮะเรานับเฉพาะดอกกุหลาบ
ใช่ค่ะ นับเฉพาะดอกกุหลาบอย่างเดียวนะคะ
ใช่แล้ว ให้เลยดีกว่าเอาอยากให้ใครให้เลย
ให้เลยค่ะ
มาเลยมาเลย มาเลยลูกมามามาโอ้ โอ้โอ้โอ้
อันนี้ให้คนไหนคะลูก
ให้คนไหนลูกเอาคนนี้
คนนี้สุดหล่อรับเลยลูก
เออเอารับมารับมารับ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 
เดี๋ยวเราจะนับจากดอกไม้นะคะ
ใช่แล้ว
ระวังหกนะสาวๆให้ใครลูกสาวๆ
สาวๆให้ใครลูกสาวๆมาแล้วลูก
โอ้โห
ได้ข่าวว่าเบอร์
ให้เบอร์อะไรลูก
4เนี่ยเบอร์ 4ร้องไห้อยู่ข้างเวทีด้วย
แม่ขวัญใจนะขวัญใจ
ขวัญใจขวัญใจ
เบอร์ไหนลูก ให้คนไหนคะ ให้น้องคนนี้ใช่ไหมคะ
ไป
เก่งมากลูก ให้คนไหนลูก
คะแนน
คนนี้เหรอคะ
คนนี้
คนนี้ใช่ไหมคะลูก
อ๋อโอเค ลูกมาลูกมาลูกมา
โอเค
เอาไม่มีใครให้เราบ้างเหรอ
คนสวยให้ใครคะเบอร์ 4ค่ะ
ให้เบอร์ 4
นั่นแหละสิฉันรับมาหยิบให้น้องอย่างเดียวตอนนี้
ของเราไม่ต้องขอดอกไม้ขอเป็นรองเท้า
ขอเป็นแบงค์นะคะดอกไม้
นะฮะ แบงค์เหรอเอาแบงค์ก็ได้
แบงค์อย่าให้แต่แบงค์น้อยนะคะแบงค์พันก็ใช้เป็น
ใช่ใช่เหรียญไม่เอานะฮะเต็มปากแล้วนะฮะ
ให้เบอร์ไหนคะลูก
ให้ใครลูกให้คนนี้
เบอร์นี้นะคะโอเค
ดอกไม้ดอกไม้เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจะตัดสินแล้วนะฮะขวามือของผมหรือซ้ายมือของทุกคนวิ่งไปซื้อเลยสาวสวยรอการบริการอยู่ตรงนั้นเร็ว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 หมดแล้วหมดเลยเดี๋ยวเราจะปิดนับแล้วนะเร็ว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 เอาสิ
ตอนนี้ยังไปซื้อดอกไม้ได้อยู่นะคะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
วิวา
เร็ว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 
วิวา ยิ้มให้แม่เก๋หน่อย
เอง ยิ้ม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 
วิวาค่ะยิ้มให้แม่เก๋แล้ว
โอ้ เราพูดเลยว่าเราใช้แรงงานเด็กให้น้องถือเองด้วย